เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาปุวันตาบริยันตอนตอนมันกันเปิ้งเปิ้งบัม เปิ้งบัมเปิดเปิ้งบัมเปิดหางกระเบงลำเลียงกึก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 แนงแนง
อ่ะไป เข็นดิ มาแม่มาอยู่ตรงนี้อ่ะตาเข็นมาตาตาเข็นแรงๆดิเข็นไปหายายๆดิหนึ่งสองสามไป ไป ยกขาขึ้นไปอีกอ่ะ อ่ะแม่เข็นไปให้พ่อดิ เอายูทูบเบอร์อะ ขยันหน่อยดิ เออนั่นแหละตามนั้นแหละ เยี่ยมมาก ยายต้องออกกำลังกายบ้าง โอเคตามนั้นแหละ เออไปเอาเสื้ออะไรมาใส่
วัดพระธรรมกาย
ไหนยายดิเอาไปเอาเสื้ออะไรมา อืม ไขเข็นไม่แม่เข็นมาหาหมวยดิหนึ่งสองสาม เออดันดันดันเป็นเว้ย ดันกัน
เดี๋ยวนี้ดันทิศทางเป็นแล้ว
มันไม่ได้เลยอ่ะ
ตีกันไปอาบน้ำก่อนเลยถ้ายายทำให้น้องแล้วยายไม่มาทำให้หนูนะกว่าน้องจะหลับอ่ะ แล้วแต่ ปืนปืนแล้วแต่นะเคลียร์ใครเคลียร์มันนะ ยายจะไปเคลียร์ให้น้องแล้วนะ
แล้วพัง เนี่ย